พูดวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ครับ ขอเชิญครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพด้วยครับ
ดิฉันเป็นตัวแทนลานมันพัฒนานิคมพืชผลค่ะ เป็นลูกสาวของพ่อคมกับแม่อีท เมื่อนี้กะวัตถุประสงค์ของงานเนาะกะงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณตากองชัยเพชร ก็อยากให้พี่น้องมาร่วมสนุกสนานกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ อย่าให้มีเรื่องตีกัน กะมวนมวนมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสงบเรียบร้อย มวนมวนสอดแจ้งเบิดคืน แล้วก็ขอโฆษณาหน่อยนึงร้านมันพัฒนานิคมพืชผล รับซื้อพืชไร่ทุกชนิด ซื้อข้าวเปลือก ซื้อข้าวโพด ซื้อมัน ก็ยังไงก็เอามาขายแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กันได้เด้อค่ะร่วมอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนกันนำเด้อ
ครับขอบคุณน้องพลอยมากครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าทุกท่านลูกค้าเก่าใหม่นะครับของพวกเรา
ค่ะ
คุณช่วยกันการน้องพลอยบอกว่าขอโฆษณานิดนึง
ครับผม ครับผม
ไม่นิดนึงนะคะลูกค้าของลานพัฒนานิคมพืชผลนะคะทุกท่านย่อมรู้ดีนะคะว่าลานนะคะของ เฮียคมแล้วก็เจอีทนะคะเป็นลานที่ให้ราคายุติธรรมที่สุด
ใช่ครับ
พิธีกรขอโฆษณานิดนึงค่ะ
ครับผมลำดับต่อไปครับก็คงจะ ท่านกำนันขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านกำนันนะครับพบปะกับพี่น้องชาวตำบลหนองบัวบานและก็ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอเรียนเชิญครับท่านกำนันครับเชิญครับ
ครับกราบนมัสการพระครูจัตตุรัสธรรมคุณ เจ้าวาดวัดหนองคูวนารามและพระคุณเจ้าทุกรูป คุณนิคมและคุณ กัญญา
กัญจรัตน์
รัตน์นะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านที่ได้นำความสุขให้มอบให้กับชาวตำบลหนองบานและ พี่น้องชาวบ้านใกล้เคียงต่างจังหวัด ต่างหมู่บ้านก็ดีต่างอำเภอก็ดีนะครับ วันนี้ ก็ขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับที่ได้นำ คณะหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะได้ชมได้สนุกสนานกันในค่ำคืนนี้ ผมก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้อง ชมการแสดงของคณะหมอลำอย่างมีความสุข และสนุกสนานกับการ ชมการแสดงในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันรักษา ความสะอาดนะครับ ในงานเพราะว่าทางวัดนะครับก็จะไม่มี คนเก็บขยะหรือ ที่จะช่วยบริการก็ช่วยๆกันนะครับอย่าให้สกปรก และก็ขอฝาก พี่น้อง กลุ่มวัยรุ่นก็ดีนะครับก็ให้ดูสนุกสนานอย่าได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะว่า งาน ทางท่านเจ้าภาพนะครับ นำความสุขมาให้พี่น้องจริงๆนะครับไม่อยากให้มีทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอยาก ให้ดูกันสนุกสนานเลยนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับก็ขอ อวยพร ให้ คณะเจ้าภาพนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่กิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบแต่ความสำเร็จและ ก็ขอ อวยพรให้พี่น้องที่มาร่วมชม งานการแสดงของคณะหมอลำในคืนนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางตลอดทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน สากลโลกนี้ที่น้องนับถือก็ให้ คุ้มครองพี่น้องปลอดภัยขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านกำนันนะครับที่อวยพรแล้วก็ได้เปิดงานแต่อีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ ท่านสายฝนตาดีนะคะ
ครับ ท่านเป็น
เสียงหวานๆนะคะของท่านนะคะทุกท่านก็คงจะชินกับเสียงของผู้ สารวัตรนะคะขออยู่ข้างล่างนะคะสารวัตร
ครับขอเรียนเชิญครับท่านจะได้พบกับ พี่น้องและก็ผู้ให้ความรักษาความปลอดภัยของพวกเราในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญครับท่าน
ครับผมกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองบัวบานบ้านหนองโกครับ ครับ ผ่านไปวันที่4เนาะเฮาดูแบบสนุกสนานเต้นกันแบบสนุกสนานครับมื้อนี้ก็คือการครับผมจัดกำลังมาให้เต็มที่เลยครับตำรวจผมประมาณ50คนสหอีก30คนอปพรอีก20คนประมาณ100คนปลอดภัยเรียบร้อย 100% ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสนุกสนานเต็มที่ครับเต้นเต็มที่เลยครับทอดแจ้งนั่งยุน้ำกันตลอดครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านสารวัตรครับที่ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องที่เดินทางโดยเฉพาะ FC ที่เดินทางมาจากทุกที่มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับถือว่าเราเปิดศักราชมา แห่งใหม่นะครับลานเพลินเป็นคณะที่2ของค่ำคืนนี้ที่ทางคณะเจ้าภาพลูกๆของคุณพ่อกองชัยเพชรนะครับที่มอบความสำราญไม่ว่าจะเป็นลูกค้าลานมัน ลานพัฒนานิคมพืชผลหรือ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะครูชาติคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแนะนำผู้นำบนเวทีนะคะ
ครับผม โอเคครับผม
ท่านแรกนะคะท่านกำนันอุทิศชัยสงฆ์กำนันตำบลหนองบัวบานค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ท่านที่สองนะคะท่านโสรัตน์ชาลีวงศ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานค่ะ
ครับเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ท่านที่สามนะคะ ท่านนิรวัฒน์คองบัวบานเลขาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานค่ะ
หรือหมอต้นนะครับ
ท่านที่สี่ค่ะ ท่านผู้ใหญ่สุพรรณีสิริประภาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ค่ะ
ครับตำบลหนองบัวบาน
ท่านที่ 2นะคะเจ้าของพื้นที่เช่นกันนะคะท่านอบต.ชุติพันธ์อยู่คชลักษณ์ค่ะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานหมู่ที่6นะคะและท่านสุดท้ายนะคะอบต.สายฝนโฮมจัตตุรัสสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานหมู่ที่1นะคะค่ะ
ครับขอบคุณท่าน ลำพันธ์นะครับสำหรับผม คุณครูชิดนุชานวิเศษนะครับกับท่าน
ลำพันธ์คำโนริศค่ะอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานค่ะ
คงรับเป็นพิธีกรหน้าเวทีแล้วก็นำคณะเจ้าภาพตลอดจนท่านผู้นำขึ้นบนเวทีแล้วก็จะให้ท่านได้รับชมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรายการต่อไปสำหรับพวกผมก็คงจะขออนุญาตสวัสดีและขอบคุณท่านแขกผู้ พี่น้อง FC ทุกท่านณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
สนุกสนานและมีความสุขมากๆกับทีมงาน
สาวน้อยเพชร
เพชรบ้านแพ
แพ
ง
งครับ ขอถ่ายภาพรวมกันนิดนึงครับท่านสารวัตรครับ
ใหญ่ค่ะ
ถ่ายรูป
เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนนะคะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ
คณะเจ้าภาพแถวบนเลยครับโอเคครับ ชุดเดิมนะครับขอถ่ายภาพนะครับช่างภาพโอเคน้องนัทใช่ไหมครับ โอเคครับ